อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีแล้ว อิเม หิสักกะเร หิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเม หิสักกะเร หิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์เครื่องสักการะเหล่านี้ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลาวิโส ทะเย
พระมาจลุกาธิปติสหัมปติ กัตอัญญลินทิวรังยาจาทา สันติตสตาปรจาติกา เทเตสุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
สนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมา กตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกาวังวาตาเพ อาชานาหิเนกหังขันติโภคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวะตะเรวาตาเพโยสัจจิกาโตปรมาโตตโตโสภุคโรอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะทิเมจา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวะปะกุศลมูลาสัพเพ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสสโมสุ
อ้าวต้นไม่ดังไปถวาย ที่เรียกสายช่องเราได้เป็น ได้แล้ว ทีนี้ไปไว้อะไรมาได้กับได้กับ
ครับ ลำดับต่อไปก็เป็นการกล่าวคำถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์นะครับในโอกาสนี้ก็ผมขออนุญาตกล่าวนำและเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านกล่าวนโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง
สุขีนังวัฏเมธานัง
อาสวะกยวหัง
อาสวะยาวหัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ทานที่ข้าพเจ้ ทั้งหลาย
ทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ถวายดีแล้ว
ได้ถวายดีแล้ว
เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้
คุณป้าอนงค์หวังวรวุฒิ
คุณป้าอนงค์หวังวรวุฒิ
ผู้ทำกาละไปแล้ว
ผู้ทำกาละไปแล้ว
สู่ปรโลกเบื้องหน้า
สู่ปรโลกเบื้องหน้า
ขอให้ดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณ
คุณป้าอนงค์หวังวรวุฒิ
คุณป้าอนงค์หวังวรวุฒิ
ไปประสบแต่ความสุข
ไปประสบแต่ความสุข
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
ด้วยเดชบารมีแห่งทานนี้
ด้วยเดชบารมีแห่งทานนี้
เพื่อความสิ้นไป
เพื่อความสิ้นไป
แห่งอาสวกิเลสทั้งหลาย
แห่งอาวกิเลสทั้งหลาย
และเป็นปัจจัยแด่พระนิพพาน
และเป็นปัจจัยแด่พระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้าโน้นเทิน
เบื้องหน้าโน้นเทิน
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กับปิยภัณฑ์
กัปปิยภัณฑ์
ใช้แทนปัจจัยสี่
ใช้แทนปัจจัยสี่
แด่พระคุณเจ้าทั้งหลาย
แด่พระคุณเจ้าทั้งหลาย
ฝากไว้กับไวยาวัจกร
ฝากไว้กับไวยาวัจกร
ถ้าหากพระคุณเจ้าต้องการ
ถ้าหากพระคุณเจ้าต้องการ
พิจารณาสิ่งหนึ่งสิ่งใด
พิจารณาสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ในปัจจัยสี่นั้น
ในปัจจัยสี่นั้น
โปรดเรียกหาเอา
โปรดเรียกหาเอา
จากไวยาวัจกร
จากไวยาวัจกร
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มอบฝากไว้นั้นเถิด
มอบฝากไว้นั้นเถิด
ครับเรียนเชิญครับนำไปถวายครับ ครับลำดับต่อไปก็ เป็นพิธีการกรวดน้ำนะครับปุกาสะอุทิโสสะกังวรังสะธัมมเทสนังยาจามะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ
อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะ การังอาจาริยุปปาราสมาตาปิตายยาสกาปิยามะตังเทวิโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปูจาบรมามาราชาอินทาจตุโลกาปาลาจะเทวตายาโคตานาทิมิตังเหตุขิปังปเรตโวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปังอภิลาเปเทวตัง
อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จัน สัพพิ ติโย วิวั ชันตุสัพพะโร โค
ทานังเปตานัง
วินั ส
เอสตังอิมินากัมมังยาวานิพพานะโตกัมมังนาสติสัพพทาเอวเมจักโตภเวภเวหุตุจิตัง
ตุมา เต ภ วั ตวันต รายโย สุขี ที
สติปัญญาสเลโขวิยมินามาราลาปโตตังคาตัสสะตุจาวิเยสันติอุปาทิภวโรนาโถ
ขา ยุโก ภวะ อภิวา ท นาสี ลิส
ธัมโมนาโถวารุตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตาโลมามาเยโตธัมมานุภาเวนะ
เนจังวุ ธา ปจายโน จัตตา
มารุปสัมภวันตุมังปัญจมาเรตุเนนาโถโตโตติมุตตมังจตุสัพพังปกาสิ
โร ธัมมา วั ฏันติอายุวันโน
มหาเวรังสังฆพุทเทนามาไมหังเอเตนะสัพเพมา
สุขัง วา ลัง ญาปริเทวนานาตังเปตานาปัฏฐายเอวังเตสันติยาตโยอายัญจะโคทังกินาทินายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโนเปตานะปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโนปฏินันตุมเหหิบุญญาปสุตังอานาปัสสันติภวโต วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมโตวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ธรรมของพระคุณเจ้าวัดช้างให้นะครับ ได้รับเกียรติจากมูลนิธิรือสอประชานุเคราะห์ ครับ ให้เกียรติร่วมกันเป็นเจ้าภาพกับผมในนามตัวแทนเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านซึ่งให้เกียรติมาร่วมงานและก็ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารด้วยครับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จดมาเลยจดมาเลยไม่ยืนนั่นแหละยืนมายืนเลย จดมาเลยเลย
แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณสุชาติด้วยนะครับที่ กรุณาไปหาไมค์มาให้ใช้นะครับผมก็ถือโอกาสกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและก็อย่างยิ่งนะครับคุณสุชาติเมื่อกี้ได้ เอานำไมค์มาให้ทางสมาคมได้ใช้นะครับผมครับขอบคุณครับ
ยืนก็ได้หน่อยยืน ไม่ปืออ๋อจิตเอาได้ ภาษาไทย ถ้ารับลงหน่อย ก่อนชั่ว ไม่เห็นนามัง ไม่เห็นนามัง บริการฟรีบริการฟรี บริการ โอ้ยหายหน้าไปนาน โอ้โหไม่ทักเลย เรียบร้อยแล้ว ดี ดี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  เออดีดี นี่ลองยิ้มไปนิด เออกล้องจัว โอเค เอาเงยหน้าหน่อย หันหน้ามาหันหน้ามาหน้า นี่ บอกให้หันหน้ามาดิ นี่
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับบัดนี้ก็ได้เวลาสวดพระอภิธรรมเสียงที่สองครับโดยกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดนาประดู่นะครับ